นะฮะก็ที่ตั้งใจเลือกเพลงนี้มานะครับไม่ได้จะดราม่าหรือว่าจะอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าไปหาเพลงมาแล้วเจอเพลงนี้พอดีดูแบบว่าความหมายแบบตรงมากๆเลยนะครับนะครับ ก็ความหมายดีนะครับ อ่าก็ก็เลยตั้งใจเลือกมาร้องให้ฟังทุกคนก็รู้ดีว่า ลิก็ต้องกลับมาเรียนเลยใช่ไหมก็เฮ้ยไม่ได้พูดให้เศร้านะครับลิก็ต้องเออไม่ต้องเศร้าแต่ลิก็ต้องกลับมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็อาจจะเราจะใช้คำว่าห่างกันนิดนึงนะครับเราจะไม่ใช้คำว่าอำลาวงการหรือว่าจะไม่ใช้คำว่า แบบพักงานลางานไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราใช้คำว่าห่างกันก่อนสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าลิก็ต้องมาเรียนหนังสือที่นี่นะฮะก็เลย เลือกเพลงนี้มานะครับความหมายดีมาก ถ้าฉันไม่อยู่แล้วใครจะดูแลเธอ รวมถึง ถ้าเธอไม่อยู่แล้วใครจะดูแลฉัน นะฮะ คือจริงๆแล้วเพลงนี้ตั้งใจมอบให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกคนตรงนี้หรือว่าพี่โตโน่หรือว่า ใครใครทีมงานหลายๆคนนะฮะ นะครับเพราะว่าเราก็เคยสนิทสนมกลมเกลียวกันมานะครับเคยมาเจอกันบ่อยๆอย่างนี้อย่างพี่โตโน่ก็เหมือนกันเคยเคยเขาเรียกว่าไงอยู่ด้วยกันมาตลอดนะฮะแอะแอะอะไร อืม นั่นแหละก็ก็พอห่างกันนะครับความหมายมันก็ตรงตามเพลงนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวขอเชิญพี่โตโน่นะฮะ
ช้ามากเลย
อะไร
อยากเป็นหมอแล้วก็เป็นนักร้องด้วย
โอ้โห พี่ก็ได้เป็นสองอย่างควบอยู่ในหนึ่งเดียวแล้วนี่
อะไรอ่ะ
เป็นนักร้องกับเป็นกุ้ย โอเคนะ โอเค
ถ้านี่ไม่ใช่คณะแพทย์นะ
ทำไมครับ
โดน
นี่ โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่เมื่อกี้เห็นบิวกันถอดเลยถอดเลยถอดเลยอยู่ข้างหลังไอ้เราก็คนบ้าจี้ไง อยู่ดีแก้ผ้าซะงั้น เออ
เอานี่แก้ผ้าเหรอข้างหลัง
ใช่
โอ้ยโรคจิตเอ้ย
เอา
เอานี่ใส่ใครมาเนี่ย
แหมพี่เอ้ย ไม่อยากจะพูด
ดิส เตรียมเพลงอะไรมาน่ะ
ก็ เตรียมเพลงมา
บอกเขาไป เอาอยากอยากเตรียมเพลงอะไรมาให้เขา เพลงปิดท้ายอ่ะ
ฮะ อืม อืม พี่จะพูดคำว่าปิดท้ายทำไม
ปิดท้ายคอนเสิร์ตครั้งนี้ไง
โอ้
แต่ว่าครั้งครั้งสุดท้ายที่เราคู่กันอ่ะไม่มีแน่นอน
ไอพี่อย่าพูดอย่างนั้น
เพราะว่า
ของเราต้องใช้คำว่าคู่กันตลอดไป
เพราะว่าเพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยชื่อเพลงว่า
พี่โน่พี่โน่ ให้ใครอ่ะอ๋อให้ลิศด้วย
ให้ลิศด้วยให้ผมด้วยเหรอครับ
ขอบคุณครับ
พระเจ้า เออผมผมเชื่อแล้วครับว่าแฟนคลับลิศเป็นแฟนคลับที่น่ารักมาก
แหม อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่อยู่ไหนครับเรามีเงินกินข้าวแล้ว
อันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณ
นี่เหมือนกับให้อะไรนะกิ่งทองใบหยกอะไรอย่างนั้น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เริ่มรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่คอนเสิร์ตแล้วนะพี่
ดิดดิด
ฮะ
ไอ้นี่ก็เข้าแนวนี้ตลอด
อ้าว ขอพูดบ้างไม่ได้
เอานะ พี่ฟิวเจอร์เขายืนง้างกันนานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ เห็นไหมเนี่ย
อ๋อโทษที
เต้น
I'm sorry I'm sorry
แล้ว ทำไมที่คอไม่เอาออก
เราลืม
โอ้ยเป็นกุ้ยยังขี้ลืมอีก
มันย้ำจริงๆเลย
เออแป๊บนึงโอ้คอนี่จะขาด อย่าให้ปนกันกับของพี่โน่นะครับลิ้นไม่ใช่ของร่วมกัน
ทำไมพี่มัน
แยกดีๆฮะ
น่ารังเกียจมากเลยไง ขอบคุณครับ
ให้เป็นซองเลยอ่ะ
แม่เจ้าขอบคุณเอ้ย
เอ้า อะไรอ่ะมีมาซองเดียวอ่ะ
ดิด เราจะบอกอะไร
พี่ฮะ
เงินพี่ก็เหมือนเงินดิด บ้านบ้านที่ซื้อที่ขอนแก่นเนี่ยนะว่างๆไปนอนได้เลยนะ
ใช่
บอกแม่ไว้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนครับรู้ไหมครับเงินพี่ก็เหมือนเงินลิตรเนี่ยเขาก็พูดของเขาถูกนะเพราะว่าว่างๆเขาก็ควักเงินลิตรใช้ตลอด รวยก็รวยซื้อบ้านหลังก็ต้องแพง ไม่รู้จักจ่ายเองอะไรครับ
ภาษาบ้านนอกเนาะซื้อบ้านเราต้องแพง
อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอาไว้เล่น
ขอบคุณครับ โอ้โห
น้องฝากบอกว่า
ขอบคุณมากครับ
ต้องเล่นในห้องแคบๆเท่านั้นห้ามเล่นกลางแจ้ง มันน่าจะไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์นะเล่นในห้องแคบๆ
เรท เอ็กซ์ ตลอดไอ้นี่ เดี๋ยว
พูดอะไรเลย
แทงเข่าเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทำไมตุ๊กตาลิเตี้ยของพี่โน่อะ ดูดิ
ยังจะถามเขาอีกเนาะ
ฮะ ฝากก่อนครับฝากก่อน
นอกจากอาชีพการเป็นนักร้องลูกทุ่งหรือว่าลิเก
ครับ
แล้วก็
พี่แนนเขาเรียกพี่แนน อ่ะขอเสียงแฟนคลับพี่แนนหน่อยเร็ว เออ อ้าวอ้าวขอบครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับโนริทนะโนริทนะขอบคุณครับ
สวยนะสวยนะสวยนะ
นี่ ลูกที่ไหนเนี่ยไปกินชาบู
สุดยอดเลย ชาบูชาบูวันนี้
ชาบู น่าจะเป็นช่วงรับของแล้วแหละพี่ขอบคุณครับ
ริทคอนคอนเสิร์ตกี่ชั่วโมงเนี่ยริท
ขอบคุณครับ ไม่รู้อ่ะพี่ขอบคุณครับรู้รู้แค่ว่า
ครับขอบคุณครับ
เวลารับของกินไปครึ่งชั่วโมง นะฮะ ขอบคุณครับอ่า อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ ครับ มาจากกรุงเทพกันเหรอ วันนี้ได้ยินว่ามีมาจากเชียงใหม่ด้วยนะ ใจพวกเธอเด็ดมากเลย
มาจากไหนไม่รู้อ่ะพี่รู้แค่ว่าทุกคนมาจากใจอ่ะ นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับจากอุตรดิตถ์โอ้โห สุดยอดนะครับ
อะไรนะจากสวิตเซอร์แลนด์เหรอ
ไม่มี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหมตั้งแต่เล่นเป็นคุณนาวิทย์หัดรู้จักเมืองนอกเมืองนา ก่อนมานี่นะครับคุณโตโน่นะครับต้องอาบน้ำแร่แช่น้ำนมก่อนมาโชว์นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับโอ้โห จ๋าขอบคุณจ้า มาจากยะลาอุ้ยปลอดภัย ครับครับครับเชียงใหม่ปลอดภัยดีนะโอเค <laughs> อ่านะครับโอเค นะฮะ เพลงนี้ เข้าเพลงได้แล้วเนาะ นะครับ เพลงนี้นะครับจะเป็นเพลงที่ ถือว่าเป็นคำสัญญานะครับของริทพี่โตโน่แล้วก็พวกเราทุกคน นะครับว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะจับมือกันไว้นะครับ